จะมาทำนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอา อันนี้ถ่ายทอดสดนะครับอ๋อเดอะมอนเตอร์ของเรานะครับเดอะมอนเตอร์
เดี๋ยวคนนึงคนนึงคนนึงป้อมป้อมละป้อมขึ้นป้อมคนนึงคนนึงขึ้นทางคนนึงขึ้นเสาเลย ไอ้ขึ้นเสาเลยเออขึ้นเสาเลยสิเลย ลอยยกไปได้
กำลังขึ้นหลังคาค่ะโครงหลังคา
แล้วก็ดีละ
ทุกคน
ของเราสองคน ป้อมขึ้นเสาได้เลยป้อมขึ้นนักได้ได้เรียนทุกคน
พี่เชี่ยว
เออ
ไปข้างบน
ตกมาตกเชือกมาแล้ว
เชี่ยวไอ้ป๋อม
เออนั่งท่านี้นั่งที่เลย
สัน
มา
กำลังขึ้นหลังคาค่ะทุกคน
หนึ่งสอง การขึ้นหลังคา
จับดีๆจับดีๆ
เดี๋ยวเราทำการก่อน ป้อมค่อยๆถอยเวลา ไปอยู่ข้างนอกเนี่ยป้อมไปอยู่ข้างนอกนี่นะ รู้แล้วรู้แล้วกระจายรู้ แล้ว วน เดี๋ยวมันข้างบนร้านข้างบนจะร้านถึงว่ามันข้างบนทางที่ล่ะ เออ
ไม่เคยแต่ของขึ้นไอพี่ยัง
เดี๋ยว เอาลงมาไปก่อน
มันจะเสียสองส่วนนั้นทำไม เอาขาดได้ขาดนึงก็ได้เกี่ยว
ได้อยู่นะ มันยาว
ติดหัวนี่
มันยาวนะคุณพูด
โอเคค่ะทุกคนขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้นะคะทุกคน
ทางนี้ได้ทางนี้ได้เสียนะทางนี้นะมันทำกันอย่างนี้ นี่ทางนี้นะการ ทางนี้รู้สึกว่าเด็กที่ว่าสูงเลย เออ
ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ เอา
บ้างเลย
ฮะวางเลย
เดี๋ยว
ถ่ายทอดสดบ่วางบ่ได้ โอ้สุดยอดเลยครับลงได้เป๊ะพอดีเอาขอยอดไลค์นะครับยอดไลค์ไลค์หน่อยครับ ในการโอ้พี่น้อย สุดยอดเลยครับในการ นี่ครับช่างฝีมือนะครับนี่คือช่างผู้ชำนาญการนะพี่น้องนะอันนี้คือ The Monster นะจาก สีดามาโคราชนะครับผม เอ้ยจากโคราชมาสีดานะครับผมนะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องด้วยครับว่าผิดว่าถูกนะครับอันนี้เขาก็ยกมาประกอบเลยนะครับเนาะ ทำเป็นชุดๆแล้วยกมาประกอบนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหลังที่2แล้วครับหลังที่2หลังที่3ตามมานะครับนะอันนี้ก็ แล้วแต่ตาม จินตนาการของลูกค้า แล้วแต่ว่าอยากได้แบบใดนะครับนะอันนี้คือเฮ็ดตามแบบที่ลูกค้าต้องการเนาะครับเนาะนี่ก็ทีมงานนะครับผู้จัดการเพิ่นก็ เข้มงวดนะครับเนาะเข้มงวดในเรื่อง ความลงตัวนะครับเพื่อที่จะสร้าง ทีมช่างนะครับเนาะในเขตภาคอีสานนะครับ เขตโคราชเนี่ยเนาะครับเนาะ นะครับให้ เขาเอิ้นว่าเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับนะแล้วก็เป็นเขาเอิ้นหยัง <coughs> เป็นการสร้างรายได้นะครับเนาะให้กับชุมชนนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือแนวความคิดนะครับเนาะของท่านผู้จัดการนะครับแล้วก็ของ โรงงานพร้อมนะครับ เพิ่นก็เลย มีแนวโครงการนี้ขึ้นมานะครับและนอกเหนือจาก ธุรกิจอื่นๆนะครับนะเพิ่นก็เลย มาเปิดThe Monster นี่แหละครับ
บ้านเดินช่วงที่ยืนนะเนาะไปได้งานกับ
อารามาอุ้ย <chuckles> อารามาบด <chuckles> ยาวยืดยาว
หามันก็หัวเชื่อไม่เขาอยู่ตรงนี้ละเนี่ย
เอาอีกแล้ว
มันได้อยู่
กำลังไลฟ์สดอยู่นี่นะ เอ้า มันเป็นหยังมันใช้บ่ได้ติ
อะไรสดเลยเราเดียวเรา
<laughs> โอเคโอเคครับเอาอันนี้คือไลฟ์สดนะครับ
บ่เดี๋ยวเราอะไรสุด
โอ้นี่แหละครับนี่แหละครับพี่น้องมาดูได้นะครับมาดูได้มาดูได้เลยนะครับมาดูได้เลยนะนี่ กำลังขึ้นเลยนะครับกำลังขึ้นเลยขึ้นเหมือนดอกเห็ดเลยนะครับ กำลังขึ้นเลย อันนี้คือ
อย่ามันหัวเราะจะมีไปจ้ะ
มีความปลอดภัยนะครับมีความปลอดภัยสูงปะพี่อ้ำ ปลอดภัยสูงปะ โอ้มีความปลอดภัยสูงมาก
แข็งแรงกับว่าเรื่องความปลอดภัยมานะ
ความ <chuckles> ทั้งความปลอดภัยทั้งความแข็งแรงหมายถึงว่าสร้างผู้อยู่สูงๆนะปลอดภัยปะอ๋อปลอดภัยใช่ไหม เรามี safety อย่างดีเลยนะครับแต่ละคนมี safety อย่างดีเลยนะครับใส่รองเท้าใส่หมวก ใส่แมสพร้อม ใส่ถุงมือด้วยนะครับ เอานี่แหละพี่น้องกะเว้า โน้หัวม่วนกันซื่อดอกครับเพราะว่าเราก็ตอนเย็นแล้วเนาะหลังจากที่เหตุการณ์ในงานมา ได้ ไอ้ตัวนี้นะครับนะชิ้นงานตัวนี้นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะนะครับเนาะส่งวันที่5เนี่ยครับ วันที่5 แม่นบ่แม่นบ่ตะเกียบอันนี้ปีใหม่เด้เนาะเว้าผิดแม่นบ่อันนี้เราส่งมื้อใดนะ วันที่25 25 25ธันวา
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลย
โอ้วันที่25ธันวานะครับแต่ว่าหลังนี้เราส่งวันที่5เออหลังนี้เราส่งวันที่5นะครับหลังนี้เราส่งวันที่5นะพี่น้อง
โอ้เป็นหรอ
หลังนี้วันที่25นะครับเนาะหลังนี้วันที่25นะครับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้ก็บ่ได้เตรียมสคริปต์นะครับเนาะเราก็พอจะยกเราก็อยากถ่ายทอด ประสบการณ์นะครับนะในการ ในฝีมือของช่างทีมงานของเรานะครับว่ามีความเป็นมืออาชีพนะครับ สามารถเฮ็ดได้ประมาณนี้นะพี่น้องนะครับ แล้วก็ เป็นการ ตอกย้ำว่า ช่างฝีมือนะครับเนาะของทีมงานของทางบริษัทเนี่ยนะครับ มีความเชี่ยวชาญขนาดใดเนาะครับเนาะ อันนี้คือส่วนสิมารวมตัวกันได้ก็โดนเติบนะครับ หลังจาก คัดสรรมาให้ก็ Academy ให้ก็อัน <laughs> เตรียมตัวเข้า ครับ สร้างทีมงานมานะครับเราโอ้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วมั้งพี่แอมนะครับนะหลังจากโดนคัดตัวออกไปหลายๆคนนะครับนะเพราะว่า บ่ฮู้ล่ะเนาะ เพิ่นอาจจะมีธุระ หรือว่าเพิ่นอาจจะบ่เข้ากับเนื้องานเพิ่นก็เลยออก retire ออกไปนะครับ แล้วก็เหลือ ตั้งแต่หัวกะทินี้เลยนะครับ <laughs> โอ้ย นะครับแต่ว่าถือว่าสุดยอดแล้วครับถือว่าสุดยอดนะครับผมถือว่าสุดยอดนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กด ติดตามให้นำนะครับ เพื่อเป็นการ <coughs> สร้างอนาคตสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะครับ
กินเบียร์สดแล้วเขามาสนใจเขาดอก
ไอ้
ไม่เห็นนกว่าขาวน่ะ
ช่างนะครับเนาะก็อยู่ในพื้นที่นี่แหละครับในพื้นที่ในหมู่บ้านใกล้เคียงนี่แหละนะครับ เป็นการสร้างรายได้ให้กับ ชุมชนนะครับนะอีกแบบหนึ่งเพราะว่าหยังเพราะว่าเหล็กก็มีโรงงานรับซื้อนะครับ แล้วก็เหล็ก ที่รีดมาแล้วนะครับก็ส่งไปรีด เอ้ย
ผู้ชายหลุดลงปุ่มน่ะ
<coughs> ขออภัยครับผม เหล็กที่เอานำเข้าโรงงานนะครับเพิ่นก็เอาเข้าไปรีดเป็นเส้นแล้วก็เอามาขายอีกเทื่อหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็เป็นเหล็กที่มีคุณภาพนะครับ ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องประมาณนี้แหละเนาะก็อยากให้เห็นแค่นี้แหละครับว่าThe Monster นะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นองค์กรเล็กๆนะครับเนาะสร้างอาชีพสร้างงานสร้าง ช่างฝีมือให้กับคนในชุมชนนะครับจั่งตัวผมเองนี่เนาะผมก็ไม่ได้เป็นช่างอะไรเลยนะครับ ก็เข้ามานะครับมาเรียนรู้จากช่างที่เพิ่นเป็นช่างอยู่แล้วเนาะครับเนาะเราก็มาจับมาบาย หิน มาบายมาจับ อุปกรณ์นะครับ ช่างเนาะ มันก็กลายเป็นการซึมซับนะครับนะให้กับเราเองนะครับจากที่เราบ่เป็นอิหยังเลยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณนะครับนะท่านผู้จัดการนะครับ คุณหนุ่มนะครับเนาะเพิ่นใจดีนะครับก็ ยินดีให้เรามาเรียนรู้นะครับในการเป็นช่างเพราะว่าเราไม่ได้เป็นมีความเป็นช่างเลยนะครับ จากช่างหลายๆคนนี่เราก็มาขอความรู้จากเพิ่นนะครับก็เลยได้ เริ่มจะเป็นช่างแหน่แล้ว <laughs> จากที่บ่เป็นหยังเลยนะครับ ก็เริ่มจะเป็นช่างแหน่จักหน่อยนะครับนะหลังจากที่ จับหินเจียบ่เป็นนะครับนะก็จับหินเจียได้นะครับหลังจากที่เชื่อมบ่เป็นก็สามารถที่จะเชื่อมได้นะครับเนาะนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่า เราก็ต้องเรียนรู้นะครับเนาะเราก็ต้องพยายามที่จะศึกษานะครับเพราะว่าเราก็กินเงิน <laughs> กินเงินค่าจ้างเพิ่นคือกันนะครับส่ำกันกับช่างครับผมอันนี้นายช่าง
สวัสดีคร
ในช่างแชมัป์ครับผมขอบคุณครับพี่แชมป์นะครับผมนะช่างผู้ฝีมือนะครับ
บ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องมื้อนี้ขอตัวนะครับเนาะขอตัวเก็บ อุปกรณ์ก่อนนะครับเพราะว่าสิ5 โมงแล้วนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมในการกดไลค์กดติดตามกด คอมเมนต์ให้อย่างสร้างสรรค์นะครับ
โอ้ยเลี้ยงเราเขาใส่หลาน
ก็ ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อพี่น้องนะครับThe Monster นะครับ The Monster นะครับเอาอีกทีนึงนะครับ The Monster ถ้าใครอยากจะมาดูเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม จับพิกัดเลยนะครับนะถ้าสมมุติว่าอยู่โคราชนะครับ มาเส้นขอนแก่นนะครับจะอยู่ซ้ายมือเด้อพี่น้อง อำเภอศรีดาเนาะ แยกศรีดาเนี่ยนะครับประมาณ 2-3 กิโลนะครับอยู่ซ้ายมือเนาะนะครับตรงข้ามกับไอ เครื่องบินเนาะ ร้านกาแฟเครื่องบินนะครับเพราะว่า คนทานไปทานมาแถวนี้ก็น่าจะรู้ดีนะครับว่า ร้านกาแฟเครื่องบินเนี่ยนะครับ เป็นแบบใดเนาะครับเนาะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับถ้ามาจาก ขอนแก่นเนาะครับเนาะก็ผ่านแยกไอ้หนองแวงนะครับมาประมาณจัก7-8 โลเนาะพี่น้องเนาะจะอยู่ทางขวามือนะครับก่อนฮอดศรีดาประมาณ3 กิโลนะครับ แล้วก็มี จุด เขาเอิ้นว่า ผลิตภัณฑ์ชุมชนเนาะครับเนาะก็คือผ้าไหมนะครับบ้านแฝกโนนสำราญนะครับก็อยู่ <laughs> ในจุดเดียวกันนะครับก็อยู่ในบ้านแฝกนี่แหละเนาะก็อยู่ในเขตเดียวกันนี่แหละนะครับนะ มีทั้งผ้าไหมนะครับแล้วก็มีทั้งเมล็ดพันธุ์ข้าวเนาะข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลินะครับ105เนาะก็เป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับ ในเขตอำเภอศรีดานะพี่น้องจังหวัดโคราชนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ สำหรับมื้อนี้
เออมันกระทายกูร้องในกลุ่มในแฟนเนี่ย
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อรักษาสุขภาพนะครับ หนาวแล้วเนาะก็เป็นไข้แล้ว
ถ้าลงกลุ่มนั่นเนี่ย
<coughs> โอเคครับผม บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เล่า
<coughs>